งานที่แทรกเข้ามาตอนนี้ก็คือ กำลังตรวจแก้บทลอกเทปปาฐกถาที่ คณะครุศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่อง ศีลธรรมและจริยธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ เมื่อวันสถาปนาคณะครุศาสตร์ ในเรื่องนี้อาตมาภาพก็ได้พูดถึงเรื่อง ศัพท์ธรรมะต่างๆที่มีความหมายเคลื่อนคลาดไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติ ทางศีลธรรมของคนไทยนั้นจะต้องมีการคลาดเคลื่อนขึ้นแน่นอน เพราะความหมายของศัพท์ที่คลาดเคลื่อนนี้เป็นเครื่องฟ้องอยู่ในตัวแล้ว แล้วก็ได้ยกตัวอย่างหลายศัพท์ ในบรรดาศัพท์เหล่านั้นก็มีคำหนึ่งคือคำว่าทรมาน วันนี้อาตมาภาพก็นึกว่าเอาคำว่าทรมานนี้มาเล่าให้โยมฟัง ทรมานนั้นในภาษาไทยเราปัจจุบันนี้อาตมาภาพว่าไม่มีใคร เกือบจะไม่มีใครเลยที่เข้าใจตรงตามความหมายเดิม คือเราเข้าใจกันในปัจจุบันว่าทรมานหมายถึงการทำให้ลำบาก หรือมิฉะนั้นก็ เป็นการได้รับความทุกข์อย่างมาก ในพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถาน บอกว่าหมายถึงทำให้ลำบาก หรือว่าทำทารุณ แต่ว่า คำว่าทรมานนี้ถ้าเราไปดูหนังสือเก่าๆเราจะพบ เรื่อง ในพุทธประวัติเช่นพระพุทธเจ้า เสด็จไปทรมานชฎิล พระโมคคัลลานะไปทรมาน เศรษฐีท่านหนึ่ง พระพุทธเจ้าไปทรมานอาลวกอาลอาลวกยักษ์อย่างนี้เป็นต้น ถ้าโยมฟังด้วยความเข้าใจตามความหมายสมัยใหม่ก็ต้องนึกว่าพระพุทธเจ้านี่ไปทำให้ยักษ์นี่ลำบากมากทีเดียว เนี่ยไปทรมานไปทำให้เขาได้รับความทุกข์แสนสาหัส แต่ความจริงแล้วทรมานในความหมายทางธรรมะไม่ได้แปลอย่างที่เราเข้าใจปัจจุบัน ทรมานนั้น ศัพท์เดิม ก็คือพระมณะ ธรรมนะก็เป็นรูปหนึ่งของคำว่าธรรมะ ธรรมะเป็นหัวข้อธรรมหนึ่งที่ โยมก็คงเคยได้ยิน ธรรมะนั้นมาในหลักธรรมที่เราได้ยินบ่อยก็คือฆราวาสธรรมสี่ ฆราวาสธรรมสี่ประการและหลักธรรมสำหรับผู้ครองเรือน ได้กันหนึ่งสัจจะความจริงสอง ธรรมะตัวธรรมะตัวนี้ธรรมะแปลว่าการฝึกฝน ปรับปรุงตนแล้วก็สามขันติความอดทนสี่จาคะความเสียสละ อันนี้หลักฆราวาสธรรม ในปัจจุบันนี้มี หลักธรรมอย่างนี้อยู่สี่ข้อที่เราเรียกว่าเป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเมื่อ ดูเหมือนจะเป็นวันจักรี ในปี ฉลองรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปี พระบรมราโชวาทสี่ประการนี้ปัจจุบันเนี่ยเอามาใช้ในวงการจริยธรรมมาก แม้แต่คณะสงฆ์ก็เอามากำหนด นัดหมายให้พระสงฆ์เนี่ยนำไปใช้อบรมประชาชน แล้วมีการประชุมพระอบรมพระก็จะเอาหลักธรรมสี่ประการเนี่ยมาแนะนำเพื่อท่านจะได้นำไปสั่งสอนประชาชนต่อไปตามหมู่บ้านตามชนบท หรือทางราชการก็จะพูดถึงพระบรมราโชวาทสี่ประการนี้บ่อยๆพระบรมราโชวาทสี่ประการนี้ก็คือหลักฆราวาสธรรมนั่นเองแต่ว่าพูดด้วยภาษาไทยล้วนๆเพื่อให้เข้าใจง่ายๆคนทั่วไปจะได้ใช้สะดวก อาตมาภาพก็ขอนำเอามาอ่านในที่นี้ มีหนังสือของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนี่ก็ พิมพ์เรื่องนี้ขึ้นมาอีกมีบรรจุเรื่อง พระบรมราโชพระราโชวาทนี้ด้วย บอกว่าในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี เมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท ขอให้ประชาชนดำรงตนอยู่ในคุณธรรมสี่ประการดังนี้ ประการแรกคือการรักษาความสัตย์ความจริง ความจริงใจต่อตนเองที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจตนเองฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น ประการที่สามคือการอดทนอดกลั้น และอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสุจริตไม่ว่าจะด้วยเหตุประการใด ประการที่สี่คือการรู้จักละวางความชั่วความทุจริต และรู้รู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง อันนี้เป็นคุณธรรมสี่ประการที่อยู่ในพระบรมราโชวาทนั้น ในข้อที่สองที่บอกว่าการรู้จักข่มใจตนเองฝึกใจตนเอง ให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น อันนี้ก็คือหลักที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะนี้ถ้าอีกรูปหนึ่งเป็นนามเหมือนกันที่มาจากกิริยาเป็นธรรมนะ ก็แปลเหมือนกันก็คือการฝึก แล้วเรามาใช้แปลงเป็นภาษาไทยธรรมนะเป็นทรมาน เพราะฉะนั้นในภาษาโบราณเนี่ยจะพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปทรมานองคุลิมาน ทรมานองคุลิมานก็คือไปฝึกองคุลิมานไปฝึกให้เขากลับจากคนชั่วกลายเป็นคนดี เรียกว่าทำให้ละทิฏฐิมานะทำให้หายพยศ แล้วก็กลับใจมาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นธรรมนะ หรือทรมานนี้คือการไปฝึกคนให้กลับใจมาเป็นคนดีหรือทำให้เจริญก้าวหน้าในความดีงามยิ่งขึ้นไปถือเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาแต่ปัจจุบันนี้เรามาใช้ทรมาน ในเรื่องของความทุกข์กลายเป็นว่าได้รับความทุกข์แสนสาหัส อดอดทนได้ยากอะไรทำนองนั้นไปนั่นความหมายก็ห่างไปมากแล้ว นั่นก็ จะใช้คำว่าทรมานก็คงไม่สะดวกแล้ว นั่นก็กลับไปหาศัพท์เดิมคือตัวคำว่าธรรมะต่อไปธรรมะหรือธรรมนะ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้านั้นได้ทรง มีพระนามอย่างหนึ่งว่าเป็นทันตะหรืออัตทันตะ แปลว่าเป็นผู้มีตนอันฝึกแล้วทันตะตัวนั้นก็เป็นกิริยาช่องสามของธรรมะนี่เอง คือทันตะกับธรรมะนั้นมาจากรากศัพท์เดียวกันเป็นบุคคลเป็นคุณนามของบุคคลก็เป็นทันตะ ธรรมะแปลว่าการฝึกฝนอบรมการฝึกตน ทันตะก็คือบุคคลที่ได้ฝึกตนดีแล้ว ทางพุทธศาสนาถือว่าผู้ที่ได้ฝึกตนดีแล้วเนี่ยเป็นผู้ประเสริฐสุด ถ้ามนุษย์ฝึกตนให้ดีก็ประเสริฐยิ่งกว่าเทพเจ้า ยิ่งกว่าพระพรหมจนกระทั่งว่าเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของมนุษย์และเทพทั้งหลาย ก็เป็นที่เคารพบูชาสูงสุดเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสพุทธภาษิตว่า ทันโตเศรษโถมนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ นั่นผู้ที่ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดหรือจะขยายความว่า วิชาจรณะสัมปันโนโสเศรษโถเทวมานุเส ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะคือสมบูรณ์ทั้งด้วยความรู้และความประพฤตินั้น เป็นผู้ประเสริฐสุดทั้งในหมู่เทพและมวลมนุษย์นี่ก็เป็นหลักที่เป็นพุทธภาษิต และพระพุทธเจ้าก็มีพระคุณบทหนึ่งที่เรียกว่าปุริสธรรมสารถิ แปลว่าเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าคือเป็นอนุตตโรด้วย อนุตตโรปุริสธรรมสารถิในคำนี้ก็มี ศัพท์ว่าธรรมะธรรมะตัวนั้นก็มาจากธรรมะตัวนี้เราที่ฝึกได้ นั่นก็ถือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เป็นธรรมะ คือการกระทำที่เรียกว่าฝึกนั้นเรียกว่าธรรมะหรือธรรมนะ ตัวบุคคลที่ฝึกได้เรียกว่าธรรมะ มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะนั้นเรียกว่าเป็นธรรมะ แล้วผู้ที่ฝึกแล้วเรียกว่าทันตะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเอาธรรมะเนี่ยเป็นหลักธรรมสำคัญมาใช้เพื่อฝึกคน แล้วก็ฝึกใครก็คือฝึกคนที่เป็นธรรมะ ฝึกเพื่อให้เขาได้เป็นทันตะต่อไปเนี่ย นี่ในการที่จะทำตามหลักธรรมะนั้น ท่านก็ กล่าวแสดงไว้มากมายซึ่งอาจจะแยกแยะได้เป็นสองขั้นก็คือขั้นที่หนึ่ง ปราบพยศทำให้หายพยศทำให้หมดสัญชาตญาณป่า อันนี้ซึ่งว่าคนที่มีความชั่ว อะไรสักอย่างหนึ่งก็ทำให้เขาละความชั่วนั้น พอเขาละแล้วต่อไปก็ฝึกให้เขาดียิ่งขึ้นไปให้งอกงามในคุณธรรมก็เป็นสองขั้นตอนให้เจริญงอกงามไปจนกระทั่งถึงที่สุดจนเป็นผู้มีคุณสมบัติเพียบพร้อมบริบูรณ์ แล้วก็ผู้บริบูรณ์แล้วก็ถ้าเป็นบุคคลที่ฝึกตนโดยสมบูรณ์ก็เป็นพระอรหันต์นั่นเอง แล้วก็ตลอดจนถ้าเป็นผู้นำในการฝึกนั้นเป็นเบื้องต้นก็เป็นพระพุทธเจ้า วันนี้อาตมาภาพก็เลยนำเอาคำว่า ธรรมะหรือทรมานนี้มาเล่าให้โยมฟัง เป็นการประดับความรู้ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาบารมีต่อไป ก็ขออนุโมทนาโยมแล้วก็ขอให้พรอีกครั้ง